อะไรกันอยู่ตั้งประเทศสหรัฐอเมริกายังมีเสาไฟฟ้า แล้วก็เสาไฟฟ้าเป็นแบบไม้ด้วยเหรอ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคำถามนี้จาก FC นะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ตอนนี้ก็ยังมีเสาไฟฟ้าเป็นแบบไม้อยู่นะคะ <laughs> ท่านผู้ชมก็คงจะแปลกใจใช่ไหมคะว่าทำไมอยู่เมืองไทยเราเสาไฟฟ้าเขาเป็นปูนแล้ว ซึ่งประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศมหาอำนาจ แล้วก็เคยช่วยเหลือประเทศอื่นๆ มาเยอะแยะมากมาย แต่ทำไมเสาไฟฟ้ายังเป็นไม้ แล้วก็ยังตั้งอยู่ทำไมไม่ เอาลงเดินสายไฟทางใต้ดินนะคะ เดี๋ยว Tukta จะพาท่านผู้ชมมาฟังคำตอบนะคะ เนี่ยค่ะ Tukta ขอบคุณสำหรับคำถามจาก FC มากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นไม้นะคะ เสาไฟฟ้าแต่ว่ายังเป็นไม้อยู่นะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ฝนตกเนี่ยค่ะ เป็นไม้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในชนบทหรือว่าอยู่ในเมืองนะคะ ส่วนมากที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เขาจะใช้เสาไฟเป็นไม้ น่าจะเป็นไม้สนนะคะ ไม้ต้นสน
อยู่เมืองไทยก็เป็นคนบ้านนอกนะคะ มาอยู่อเมริกาก็มาอยู่บ้านนอกอีกค่ะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เสานี้ก็คือหักปลักหักพังแล้วนะคะ แล้วเขาก็เอาไม้อีกอันนึง อันมาค้ำมาอยู่ไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นเสาไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ อยู่ในเมืองรัฐใหญ่ ๆ เขาก็ยังเป็นเสาไม้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมเสาไม้หมดเลยนะคะ แต่ในหมู่บ้านของคนหมู่บ้านที่ Tukta อยู่ไม่มีนะคะ แต่ว่าเขาจะมีตามถนน แต่ว่าในหมู่บ้านเขาจะฝัง หมายถึงว่าเขาจะเอาขุด ลงเดินสายไฟทางใต้ดินนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เสาไม้แบบเป็นไม้เกือบหมดเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะฝนตกด้วยนะคะ Tukta จะพาลูกไปซื้อของนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ขออภัยด้วยฝนตก แต่ท่านผู้ชมสังเกตไหมคะ เสาไฟฟ้าที่เป็นแบบว่าซิกโนสำหรับไฟแดงไฟเขียวนะคะ จะเป็นเหล็กนะคะ ไม่ใช่ปูนจะเป็นเหล็กนะคะ แต่ทำไมไม่เป็นไม้นี่แหละค่ะ ข้อสงสัยเนาะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟัง เดี๋ยว Tukta จะมาอธิบายให้ฟังนะคะถ้าท่านผู้ชมท่านอื่นทราบนะคะ ว่าทำไมอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกายังใช้เสาไม้อยู่นะคะ ก็ ช่วยเขียนอธิบายมาแล้วก็แชร์ได้นะคะว่าทำไมนะคะ แต่ในส่วนของ Tukta นี้นะคะ เดี๋ยว Tukta จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่า Tukta ก็ไม่ทราบข้อมูลโดยแท้จริงนะคะ ก็คือหลักๆเลยนะคะ Tukta คิดว่า รัฐบาลเขาอาจจะคิดว่าการใช้ไม้นะคะ เป็นต้นทุนที่ถูกนะคะ ถูกกว่าใช้ปูนนะคะ เพราะว่าต้นไม้เยอะต้นสนเยอะ แล้วก็
ต้นไม้นี้ก็แข็งแรงอยู่ได้นานหลายปีเลยค่ะ
อีกข้อหนึ่งนะคะ Tukta คิดว่าเขาคงจะยังรักษา วัฒนธรรมธรรมชาติให้เหมือนกับ เมื่อหลายร้อยปีมาแล้วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ Tukta คิดว่าเขาอาจจะคิดว่าอาจจะช่วยลดอุบัติเหตุตามท้องถนนนะคะ ถ้าสมมติว่ารถเกิดอุบัติเหตุไปชนเสาหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ เสาก็จะล้มนะคะ ก็คือคนที่ได้รับอุบัติเหตุอาจจะได้รับบาดเจ็บน้อยลงนะคะ
Tukta คิดว่าที่ว่าต้นทุนน้อยเนี่ยค่ะ ก็อาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักๆนะคะ แต่ Tukta คิดว่าเขาอาจจะเป็นห่วงความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าต้นไม้หรือว่าเสาไม้ชนิดนี้นะคะ ก็แข็งแรงอยู่ได้นานหลายปีเหมือนกันค่ะ
หลักเลย อีกข้อหลักๆ Tukta ก็สงสัยมานานเหมือนกันนะคะ คือ เนี่ยค่ะ Tukta คิดว่าเขาป้องกันการเกิด การดึงดูดหรือว่าดึงดูดจากไฟฟ้าแรงสูงด้วยนะคะ การใช้ไม้เนี่ยอาจจะลดกระแสไฟฟ้าช่วยให้กระแสไฟฟ้าแบบว่าไม่ได้รั่วขนาดนั้นนะคะ
หมายถึงว่าเวลามีไฟฟ้าลัดวงจรอะไรอย่างนี้นะคะ ไฟเขาก็จะวิ่งช้าลงนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นปูนเนี่ยไฟจะวิ่งเร็วอาจจะช็อตไปได้หลายที่ค่ะ และ Tukta คิดว่าการที่เขายังใช้เสาไม้อยู่นะคะ อาจจะช่วยลดแรงดึงดูดจากพายุฟ้าฝนนะคะ ให้มีอุบัติเหตุจากแรงดึงดูดของไฟฟ้าน้อยลงค่ะ
ค่ะเนี่ยค่ะสังเกตไหมคะ อันนี้เป็นเสานี่เป็นเสาเหล็กนะคะ เป็นเสาเหล็กไม่ใช่เสาปูน เฉพาะเสาไฟแดงนะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะเห็นไหมคะ เป็นเสาไม้หมดเลยนะคะ Tukta คิดว่าแล้วก็เชื่อว่า อาจจะช่วยลดแรงดึงดูดจากไฟฟ้าด้วยนะคะเนี่ยค่ะ เพราะว่า Tukta สังเกตเห็นเยอะเลยนะคะ ที่เมืองไทยเราเวลาน้ำท่วมหรือว่าฝนตกนะคะ เวลาจะไปยืนใกล้ๆเสาปูนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะโดนไฟดูดนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุนะคะ ไปชนไม้ ก็คือไม้อาจจะหักนะคะ แต่ถ้าไปชนเสา ก็คนชนก็อาจจะมีการแบบว่าถึงกับ ไม่รอดนะคะ แต่ถ้าชนไม้แบบนี้นะคะ ก็คืออาจจะบาดเจ็บน้อยแล้วก็รอดนะคะ โอเคนะคะ ยังไง Tukta ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเราจะมานั่งพูดคุยกันหรือว่าอธิบาย หรือว่าท่านผู้ชมมีข้อสงสัยอะไรก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ หรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนที่ มีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เขียนคอมเมนต์เข้ามาบอก Tukta ด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ
ว่าจะปิดวิดีโอเผอิญเห็นรถม้าผ่านมาพอดีเลยนะคะ อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ รัฐใหญ่ๆก็ยังใช้เสาไม้เป็นเสาไฟฟ้าอยู่นะคะ